ขอเสียงดังๆต้อนรับจ๊ะ นงผณี โอ้โห โอ้โห
ขอเสียงนครปฐมหน่อยสิคะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่รู้เป็นอะไรเขาสับลีมาปันกับแม่ ขันอยู่ข้างในขันเฮียงที่นายคนทุกที อาบน้ำสระหัวนักของเขาลูกก้าวสันลีปันอย่างดี ปั่นจนแห้งยังคันอยู่ดีนะ จะหลับจะนอนมันจีบจากเดือนนี้คันเหีย ยา ไม่รู้เป็นอะไรเอาสันที่มาตั้งไม่หายขันเจ็บขันดูข้างในทางเฮียที่หลายคนทุกทุกที พี่จ้าเคยให้หน่อยยังตั้งคอยนักเก่าอยู่ที่นี่ ตอนเด็กไม่เห็นเคยทันสักทีเริ่มเป็นสาวมา30 กว่าปีค่ะ
เป็นยังไง
อาการกันเนาะ จ้า รางวัลดีอีกแล้วยังไม่จบเพลงเลย
ทำไมฮะ
ได้ตังค์อีกแล้ว ที่รักขาบอกตรงเลยนะคะ
ฮะ ทำไมครับ
วัดวังน้ำขาวถ่ายรูปนะคะโอเคค่ะแดนเซอร์ถ่ายรูปค่ะ
โอ้โห
โอเคนะคะเราไม่สามารถร้องต่อได้จริงๆเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่ก่อน
โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่เขาได้รูปดีๆมากยังเนี่ย
บอกตรงเลยนะคะ
ทำไมฮะ
วังน้ำขาวเนี่ยเรามาหลายครั้งมาก
ครับผม
แต่ครั้งเนี้ย
ฮะ
ไม่เหมือนครั้งก่อนๆครั้งนี้
จะไม่เหมือนยังไง
โสด
วันนี้ผมสังเกตเห็นว่าที่นี่สาวๆเยอะด้วย ผมรู้เลยว่าที่นี่ต้องมีสาวโสดเหมือนคุณแน่นอน
ค่ะ เหรอคะ
คุณลองถามได้เลย
ขอเสียงผู้หญิงโสดหน่อยสิคะ
นี่ วันนี้ได้โสดเยอะโสดเยอะ
เอาอย่างนี้ใครที่โสดทำเสียงตามจ้า
ทำไมครับ ฮะ
ใครทำเสียงดังขอให้ได้ขอให้โดน
เช็คเสียงกันเลย
Yes
ถ้าโสดแค่ไหนโสดมานานแค่ไหนเอาเสียงแบบดังๆเอาขอฟังหน่อยมาเตรียมเสียงมา
โอเค
เอา โอ้โหโอ้โหอันนี้เหมือนจะโสดนาน แต่ข้างในยังดูไม่ค่อยโสดเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยโสดแน่นอนแล้ว
ที่นั่งอยู่คะ
ทำไมครับ
แกล้งโสดก็ได้นะ
ไม่ต้องแกล้งดิ
โอเคนะโอเคนะ
เอาเตรียมตัวขออีกทีขอดังๆเลยเตรียมตัวมา
ทำไมนะ
โอ้ยแสดงว่าโสดมากี่ปีแล้ววะเนี่ย โอ้ยแล้วก็โสดอีกเหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรเอาสันที่มาปังก็ไม่หายขันเจ็บขันอยู่ข้างในทางเฮียที่หลายคนทุกทุกที อะไร เรื่องสังหาให้อยากจะเอาอะไรเดียว กินจะที่ละครที่เป็นยาดี จะลองให้ใจสักครั้งที จะอยาก อ้าว
นครปฐมเสียงหน่อยแล้ว โอ้ยคิดถึงจังเลย
น่ารัก
โอ้โหมาก่อนเลย
จ้า
โอ้โหแวบแรกเมื่อกี้นึกว่าเอากระเทียมมาให้ซะแล้ว
ขอบคุณนะคะทุกวันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ต
ทำไมฮะ
เหมือนเป็นเมียก้องห้วยไร่
นี่มาอีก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 
ของดีขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน่ารักขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ถึงว่าทำไมอยู่บ้านรวยเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยซื้ออะไรกินเองเลย
ตังค์ไม่มีแล้วแจกลูกน้องหมดนะคะ
เออ
ขอบคุณนะคะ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 จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะที่รักค่ะอุ้ยสวัสดีคุณพี่นะคะจากสมุทรสาครด้วยว้าย อ่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะคุณพี่นะคะโอ้ย
โอ้โหมีทั้งขนมนมหมูขนมนมเนยครบเลยรอบนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะข้อบคุณ
โอ
น้องสาวด้วยขอบคุณนะคะ
ฮะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยจ้า โอเค FC พี่จ๊ะนะคะขอให้คุณพ่อพี่จ๊ะสุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะคะติดตาม
โอ้
อ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้ ภาษาไทยอ่านไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
มันได้อะไรบ้างเนี่ย
ขอบคุณนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตเก็บนะคะ ร้องไปเพลงหนึ่งได้มาแล้ว300นะคะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้ได้เท่าค่าตัวแล้ว
เฮ้ย
เพลงแรกผ่านไปชื่อเพลงว่าคันหูวันนี้มีใครอยากฟังเพลงอะไรของจ๊ะไหมคะ
ฮะ
เพลงอะไรนะคะคอแห้งเพลงอะไรนะคะเพลงอะไรนะคะขอบคุณนะคะ
คอแห้งเลยเหรอ
อะไรนะคะ แม่เสือสาวของจ๊ะอะไรอะ
แม่ คนละคน นั่นมันของขวัญใจเขา
แม่เสือสาว แต่ก็ร้องไม่ได้ซะด้วยลองสักนิดหนึ่งไหมอ้าวโอเค
เออ
เฮ้ยตอนหยุดร้องเพลงได้รางวัลเยอะกว่าตอนร้องเพลงอีก ขอบคุณนะคะอ่ะผ่านไปเพลงแรกชื่อเพลงว่าคันหูที่รักขาเพลงต่อไปขออนุญาตดีดเพลงเมื่อประมาณ3
ฮะ
ปีที่แล้ว
ครับผม
ที่จะ cover ไว้ไม่รู้ว่าที่นี่ลืมกันไปหรือยัง
ต้องลองเช็คก่อนลองเช็คก่อน
ลองนะลองนะ
เออ โอ้โหเซิร์ฟมาก่อนเลย
มกราคมพา
เฮ้ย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  ตรงนี้มีสมาธิแล้วแต่หลายคนจะไม่ตั้งตัว
คุณพี
ทำไมฮะ
บอกตรงนะคะ
เออ
เราไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่เสียงดังมากเพลงนี้
เพราะเขาอาจจะยังไม่ตั้งตัวท่อนแรก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเสียงดังกว่านี้ไหมคะ
ลองอีกสักนิดหนึ่ง
โอเคนะคะ
อ่ะลองดิ มา เตรียมตัว
เมษาพฤษภา
โอ้โห หลายคนเริ่มประมวลผลแล้วตอนนี้เดือนอะไรวะเดือนอะไรวะ เออเริ่มมาเริ่มมาเอาต่อเลยมา
สิงหากันยา
เออรู้ยังฮะในโทรศัพท์มีปฏิทินนะรู้ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องดีขึ้นร้องดังขึ้นด้วยแต่พอละ
ทำไมอ่ะ เป็นยังไง
เดี๋ยวจบเพลงแล้วอีกนิดเดียว
ว่ามันจะสิ้นปี
ฝากไว้ด้ ที่ราคา12กันแล้วกันนะคะมา
มา ไหนขาเซิร์ฟอยู่ไหน
มกราคมพา
อันนี้พร้อมเลยทีนี้
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเร็วพากลับมามกรา มกราคมพามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ยาวจากกรกฎา
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พอถึงธันวาเร็วนะคะกลับมามกรา ขอบคุณนะคะ จ๋า
โอ้โหตรงนี้ยาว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  สุดยอด
ช่วยร้องหน่อยนะ
ร้องได้ช่วยกันมาเลยชอบ
มกราคมพา
เฮ้ย
นา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตรงนี้ยังไงยังไง
เมษาพฤษภา นา
โอ้ทำไมเก่งกันขนาดนี้วะเนี่ย ติดที
สิงหากันยา
พฤศจิกาในสิ้นปีแล้วนะ ยังไงต่อ
พอถึงธันวาเดี๋ยวมันก็กลับมา
เอ๊ะไปคนละเดือนเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ12แล้วกันนะจ๊ะ
ด้วย นะคะจ๋า ขอจับมือแดนเซอร์เหรอคะพี่มาคุณพี่จับมือหน่อยค่ะนี่นะคะนี่นะคะ
โอ้ย มาแป๊บเดียวได้ไงโอ้โหท่ายากซะด้วย มันจะถึงไหมเนี่ยวันนี้
เ
เฮ้ย
ดี๋ยวประชุมทีมแป๊บหนึ่ง
ทำไมฮะ
เล่นในวัดนะคะไม่ใช่ในผับ
นิดนึงนิดนึงมันต้องมีมันต้องมี
นะ คะ อ่ะที่รักขาผ่านไปชื่อเพลงว่า12เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของจ้าเลยชื่อเพลงอะไรนะ คอแห้งโอเคไม่ใช่
เฮ้ย
ใหม่กว่าคอแห้งนะชื่อเพลงอะไรนะคะ
ใหม่กว่าด้วย
ไม่มีแดกฮะ ชื่อเพลงว่ายังมีแดกเพลงนี้นะคะขอเสียงผู้หญิงที่ยัง
ยัง มี
move on จากความรักเร็วๆไม่ได้หน่อยสิคะ
โอ้โหสาวโสดเยอะจริงวันนี้
อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนนะคะที่ยังทำใจกับความรักที่ไม่ดีกับเราได้นะคะอยากจะบอกว่ามึงฟังกูนะไม่มีอะไรเศร้าเท่าไม่มีแดกค่ะ
ฮะ
เฮ้ยอาการมันเป็นยังไง รู้ว่ามึงจะไม่สบายรู้ว่าจะทำอยู่ข้างในรู้ว่าทำให้เสียใจ ผู้ชายอันเดียวมันเป็นยังไงขนาดนี้ไม่เข้าใจจริงๆกูจะปวดหัวเด็กผู้ชายอันเดียวมันเป็นยังไงขนาดนี้ไม่ต้องแค่ ไม่ต้องยังพอมีแรงหายใจมันก็แค่ผู้ชายที่ทำให้มึงร้องไห้ไม่ต้องไม่ทำไม่แค่ในทางนะถ้าปล่อยมันตายไปซะตาเวรตามกรรม มึงจะเป็นจะตายก็โดนคนที่ไม่ใช่เรื่องตาย ผู้ชายอันเดียวมันเป็นยังไงขนาดนี้ไม่เข้าใจจริงๆกูจะปวดหัว
ที่จะรู้สมัครใจหมดมีตรงข้ามสนุกมาสตาร์ทติดผมว่าเป็นคนกูทับคิดผมว่าโดนทิ้งไง
ผู้ชายอันเดียวมันเป็นยังไงขนาดนี้
ไม่ต้องแค่มันเสียเวลาเอาไปหาแดกมึงยังไม่ได้ยังพอมีแรงหายใจ
มันก็แค่ผู้ชายที่ทำให้มึงร้องไห้ไม่ต้องไม่ทำไม่แค่ในทางนะแค่ปล่อยมันตายไปซะตามเวรตามกรรม ย่อ
ไม่มีเลยเศร้าทำไม่มีแดกเฮ้ยมึงจะเป็นจะตายเพราะโดนกูทิ้งไม่ใช่เรื่องแปลกเอาว่ามึงอยู่ไม่ไหวเขาก็
ย่อ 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 ยังไงนะ
มีผัวยัง ใจได้มึงยังไม่ตายมึงไม่ต้องแตก
ไอ้ยักษ์
แดกแดกแดกยักษ์แดกแดกแดกไม่ตายมึงยังหายใจมึงคือที
แต่ว่ามึงอยู่ในวัน
เพราะถ้ามึงเจ็บเพราะถ้ามึงแสบไม่มีเธอยังหายใจได้มึงยังไม่ตายมึงไม่ต้องแตก อย่าไปเสียดายกับผู้ชายเลวๆแค่คนเดียวนะฮะ ซิงเกิลใหม่ยังมีแดกแล้วกันนะจ๊ะ
ขออนุญาตนะคะก่อนจะร้องเพลงต่อไป
ทำไมครับ
งัดพัดลมขึ้นนิดนึงนะ ฉันรู้สึกว่า
ทำไม
โลพี่ มอง
คล้ายๆปลาหมึกอ่ะ
อันนี้ปลาหมึกย่างหรือปลาหมึกสดมาก
ยาก โอ้ยทำไมมาเบาจัง
อะไรนะคะ เยี่ยมเกียม เหมือนเพิ่งผ่านการเลเซอร์มา เฮ้ยอ่ะที่รักขาผ่านไปยังมีแดดเพลงต่อไปขออนุญาตหยิบเพลงจ้าอีกนะคะไหนๆคอนเสิร์ตจ้าแล้วเล่นเพลงจ้ารัวๆเลย
ฮะ
ขอเสียงผู้หญิงที่ยังไม่มีผัวหน่อยสิคะ มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เข้าหัว ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ มีทองท่วมหัวหรือไม่มีผัว มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เข้าหัว
โอ้โหเฮ้ย ขอหนักๆสู้ข้างหน้าหน่อย
ซ้ายมือบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
ซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย
เดี๋ยว
ทางซ้ายสู้ไหมเอา โยกเอาไว้โอ้โหมีพักให้ด้วย
ขวามือบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
นี่เลยขวามือทางนี้เลย สู้อยู่แล้วขวามือขวามือ
ตรงกลางบอกอยากเห็นพี่มาร์คจังเลยค่ะ
ตรงกลางอยากเห็นจะขยายวะเนี่ย เอาตรงกลางมา
เดี๋ยว มีอะไรอยากจะบอก
มาเป็นเกยตื้น
มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อยากเห็นไหมคะ
เฮ้ย ไอ้นี่ทะเลาะกับคนดูอีกแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เขาอยากดูเราเต้นไหมคะ
อย่าเพิ่งไปถามตอนนี้ดิ
ลักษณะจะเหนื่อย อ่ะที่รักค่ะอนุญาตจัดเพลงจ้า5เพลงรวดเลยเพลงแรกมีทองอุ้ย
ฮะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เดี๋ยว
อ๋อ
เล่นในวัดนะคะขอบพระคุณลูก ขอบคุณขอบพระคุณขอบพระคุณลูกนิมิตด้วยโอ้โหใครจะไปคบพอได้
แตงโม
ขอบคุณนะคะคุณสำหรับแตงโมด้วยนะคะเดี๋ยวไปฝากคุณพ่อนะคะตอนนี้ ตอนที่ป่วยเป็นน้ำตาลตกตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลน้ำตาลขึ้นอีกแล้วนะคะ
ครับผม ผมนึกว่าหายแล้ว
จ้าไหนคะนี่เหรอคะขอบคุณนะคะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นเมืองกาญจน์ทั้งใหญ่ทั้งยาวของนางฟ้าคลองจินดาไม้ละ20 บาทฝากโปรโมทให้หน่อยอะไร
โอ้ โหมาเป็นเชฟ
ฝากโปรโมทให้หน่อยค่าโปรโมทโอเคค่าโปรโมทนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ได้มา100เราก็ต้องขออนุญาตรีวิวให้หน่อยนะคะ
รีวิวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ย โอ้ย
บอกตรงเลยนะคะ
ทำไมรีวิวเลยตอนนี้เล่า
ปากก็อ้าไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อ้าลักษณะนี้มานาน
ไม่ได้กินโอ้ย
หนูพูดตรงอะไรนะคะ กินแบบนั้น กินยังไงคะไหนขอดนตรีให้แดนเซอร์ได้ดูหน่อยนะคะ
มันมีวิธีกินอย่างอื่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวพูดไปไกลๆก่อนเป็นว่าด้วย
มันจะกินยังไง เฮ้ย กินดีๆ เล่นสลุ้นกันหมดแล้ว เอาเป็นว่าเอาฟรีกันแค่นี้เถอะเนาะ
ขออนุญาตร้องเพลงที่รักขา5เพลงด้วย
ฮะ
โอเคได้รับรางวัลอีกแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณคนสวยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ5เพลงรวดเพลงแรกมีทองทั้งผัวไม่ผัวก็ได้เพลงที่2จีบหน่อยอร่อยแน่เพลงที่3สวยวนไปค่ะรู้จักไหมฮะสวยวนไปค่ะเพลงที่4เห็นนางเงียบๆก็เรียบนะคะเพลงที่5สตอแหลก็แล้วกันนะคะมา
ฮะ ฮะ มา สาวโสดเสียงดังๆเลย รู้ตัวว่าโสดอย่าอยู่เฉยๆมาโยกกันหน่อยไป
เธอก็จะไปแล้วมีความน่ารักมีความสุขพอเธอไม่เป็นทุกข์จงก็เริ่มใหม่ที่เธอมาแต่ละคืนถึงบางคืนแต่ก็ได้อดกินแล้วไม่ได้หาเสียงหาเลยไม่เคยบอกเสียงอาไม่เคยถามก็เลยพลาดไปเมื่อมันรออะไรฉันบอกนางฟ้าเธอมาก่อน ของที่ดีงานชอบมาก็ ไม่เห็นต้องเอา ชายโผล่มาไม่ใช่หมาไม่ใช่งูไม่เอาไม่เธอได้ ไม่ขอฉันหัวไม่เขาหัวไม่มีผัวก็ได้แต่รอหน้าไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ขอฉันหัวไม่ได้ผัว ไม่ต้องผัวไม่ขอฉันหัวไม่ได้เขาหัวไม่มีผัวก็ได้ ไม่ขอฉันหัวไม่ได้เขาหัวไม่มีผัวก็ได้แต่รอหน้าไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ขอฉันหัวไม่มีผัว ไม่ต้องผัวไม่ขอฉันหัวไม่ได้เขาหัว ไม่มีผัวก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้ยาวๆแล้วกันนะฮะ
เป็นงานช่วยยอช่วยรอดให้หน่อยเด้อ น้องแค่เรื่องแค่ทางก็ถามถึงเรื่องนี้ก็ประจำบันนี้มันจะเธอ ชอบใครกันละสวยกันละมัวแต่มองตาไม่รู้นะ สวยก็ไม่ค่าแต่ยังไงไม่ได้มีแต่คนใจนำไปนะ แล้วมันดูมาทีอยากได้มา คนมาเราเราเป็นทาง ได้ลองคบดูไม่แน่ใจรู้ ว่าคุณใจ ที่อยากที่มันได้ได้ที่เธอ ไม่ซื้อกันตักมา ลองสัก มาถึงสักว่าจะอร่อยแค่ไหน ตกและไม่ต้องอายหัวประจำอยู่แน่ไม่ใช่เป็นประกันนะคะ มาลองสักมาชิมสักมาอยากเอาสักเธอ เพื่อจะแค่เข้ามาความฉันไปตอนนั้นดูเหมือนเขาคงจะเสียใจ ขอบคุณขนมด้วยจ้ะ ด้วย
รีวิวอีกแล้ว
อยากจะกินสักเลยแต่กลัวอาย อร่อย
ต่อเนื่องไป
จะบอกให้ฟังนะคะจะเกลียดผู้ชายนะว่ามันร้องร้องไป อยู่ไม่แค่ใจก็วิ่งในใจจริงๆอยากนะ ไม่ถึงทุกที อ่อนแอก็แพ้ ให้เขาไปไปลูกไป นางคาซอนของทาน สวยหน่อย เดี๋ยวก็มา ผู้ชายเยอะแยะที่มาที่ว่าไม่ใจไม่ใจไม่ทำเป็นผู้ว่าจะไปที่ไหนคะ ชุดใหญ่ไปกับพี่ ให้ผู้ชายกด
ยังไหวยาวไป
อยู่ในตู้ อยู่ในตู้ น่ารัก น่ารัก ไปมา เราเป็นซื่อๆใสๆไม่รู้ภาษีภาษาไอ้คุณไปมีมาก็ทำมาจะเป็นไปได้สักภาพพี่น้องเส้นขึ้นมาขึ้นมาตอนวันนะ จิตตา ใจขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาเกีย นะคะขึ้นมาเกียระวังนะขึ้นมาเกีย นะคะขึ้นมา
โอ้โห ลีลาอะไรจะขนาดนั้น สุดยอด คนเดียวเลยพวกคุณเลย
ขอเสียงผู้หญิงตอแหลหน่อยสิคะ
นครปฐมนี่ตอแหลเขาแปลว่าอะไรเนาะ
แปลว่าสวยและรวยมาก
โอ้โห ตอแหลด้วยนะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เต้นให้เขาดูไปค่ะ ผู้ชาย รู้นะไม่รู้จักเป็นเศษผู้ ชนิดหน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ค่ะ ตัวแดงแต่ว่าจริงใจไม่ว่าตัวใจใจแม่สตอมาแล้วไอ้เจ้าจะพาเราไป ยาแดงสตอมาแล้วค่ะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ตัวแดงแต่ว่าจริงใจไม่ว่า ตัวใจใจแฟนจะต่อมาแล้วแค่พูดตัวชอบผู้ชาย ยอดแล้วที่ตอนแรกของเรา ไป
เอาเสียงหน่อยเลย โอ้โห ยาวซะจริงๆไม่มีเหนื่อยไม่มีเหนื่อย